ตอนนี้กำลังนั่งอยู่ขนส่งจังหวัดอุบลสาขาเขมราฐ มาทำมาต่อใบขับขี่กับทำพรบ ตอนนี้พรบทำเสร็จแล้ว เหลือใบขับขี่ ต้องรอบ่ายโมงเนาะหาว่างนั่งกับบ่มีบัด นั่งอยู่ขอบทาง รอจนกว่าจะถึงบ่ายโมงนะครับ อีกหลายชั่วโมงตอนนี้ก็ สี่โมง สี่โมงเช้าเนาะสิบนาฬิกา กว่าๆเนาะ ทำพรบนี่ให้ ทาง ที่เขาเช็ครถเนาะเขาทำให้รวมเบิดกะ ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะ แต่ถ้ามาทำเองเท่าใดบ่ฮู้เนาะ ตอนนี้ก็ต้องนั่งรอก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะ ตามขนส่งนะครับ นี่แหละครับ รอบๆขนส่งแดดแดด ตอนนี้นั่งอยู่ด้านหลังเนาะมานั่งกินน้ำอยู่ทางนี้ แดดคัก ไปยื่นคิวเรียบร้อยแล้วครับนั่งรอบัดนี้บ่ายโมง เดี๋ยวเจอกัน